ส่องเบิ่งแม่เจ้าซ้ำปวดท้องอยู่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน นอนแล้วผันลุก แล้วเห็นที่สุดที่เสียดเหมือนใจจักหลุด แล้วจึงได้ประสูติออก ตกขวำแม่นผู้ชาย ตกหงายแม่นผู้หญิง มือเบื้องขวาแม่เจ้าจับใส่แห่ มือเบื้องซ้ายแม่เจ้าแผ่ใส่บือ แล้วไป จะไปแน่นแล้วหรือบ่ มันหัดได้หั่น แล้วจึงจูงไปใส่ดงปงไว้ แล้วพวกผีพายไปงายไว้ พวกผีเป้าผีนกเขามันฮ้องกุกกูกุกกู แม่นลูกสูเอาไปใส่ยามนี้ ต่อไปนี้แม่นหนาวมันนกกู แล้วจึงโจมไปใส่อู้แม่ แล้วจึงได้ไปอยู่ที่ต้นที่ต้น แล้วจึงได้กินน้ำฮ้อนปากเปื่อยพองสุก ไฟแห่งลูกแม่เจ้าหนหวย ละทนละถอยเหมือนใจจะหลุด เหมือนใจจะขาด แล้วจึงได้ใส่ชื่อเจ้าว่าละน้อยหลาอ่อนทองสี มีผิวเหลืองห้อยๆ จอยไว้หน้าขาวเหลือง สาวเซยซุมซึกมักเจ้าแล้วมาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าอยู่ในใจแทนอิงก็ขอให้มามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าหนีคิงตั้งแต่เมื่อแม่เจ้าได้ขาก็ขอให้มามื้อนี้วันนี้เถิน อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ให้มั่นให้ยืนให้ใหญ่เป็นบ่าวเป็นท้าวเป็นนางเด้อ อ้าว มาเถอะนางตัว
เป็นคนดี ใหญ่มาให้เป็นคนดี
บ่เกเร
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ให้เป็นคน